เตี้ย ชื่อว่าจั่งใดลูก
ละ ยะ
บุญหลาย
หลาย
ใบงัวน้อยฮ้องจั่งใด งัวน้อยฮ้องใด เอ้ย อย่าดึงผมแม่ ใส่หู หูอยู่ใส่หู หูไอทีอยู่ใส่ลูก
เอว
หู หูอยู่ใส่ เอาบอกแม่ก่อน หูอยู่ใส่ หู ตา ตาอยู่ใส่ตา
ปะ
ตา เอ้ย ปากล่ะลูก อยู่ปาก เออ ปาก ตา ตาไอทีอยู่ใส่ลูก ตา
หัว
หัว เออ หัว อ่ะ จมูก อย่าเฮ็ดลูก ห้ามเฮ็ด
มู
จมูก เก่งมาก ตา ตาอยู่ในตา ตา โอ้โห
ปาก
ปาก เก่งมาก ไหนคอ คอ คอ จูใส่จูอะ จู จู ใส่จูอยู่ใส่จูอะ
มัม
วาย ไอทีบ่มีจูติ
มัม
มัม ไหนจู จูอยู่ใส่จูอะ มีบ่จูอะ ยิ้มหล่อๆ อ่ะ ยิ้มหล่อๆ เบิ่ง อ่ะ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ตบมือให้คนเก่งหน่อย ไหนจับปู จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล อ่ะ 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 ตบมือแปะ แปะ เรียกแพะมาหา ปิดหูซ้ายขวา ปิดตา จ๊ะเอ๋ <laughs> บายบาย บายบายก่อน บาย จุ๊บจุ๊บ